กลับมากันต่อในเบรกสุดท้ายของรายการของเรานะคุณผู้ชมขานะคะ ก่อนที่จะไปข่าวลดน้ำหนักนะคะ เรามากันที่คนนี้แล้วกันนะคะ เคยไปอยู่ที่ลาดยาววิลเลจมา แล้วก็ตอนหลังก็ได้เขาเรียกว่าออกมานะคะ แต่ก็ยังพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกไม่เลิกเลยนะคะสำหรับน้องนารานะคะ นาราเคปกระเทยนะคะซัดหลังเจอคนถามนะคะ เซรั่มนารานะคะเซรั่มนะคะไม่ใช่เซรุ่มนะคะ เซรั่มนารามีสารสกัดอะไรบ้างนะคะ ล่าสุดนะคุณผู้ชมนะคะทำเอานะคะ หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยกับเซรั่มนารานะคะ มีชาวเน็ตเข้าไปถามว่าเซรั่มนาราราคาร้อยกว่าบาท มีสารสกัดอะไรบ้างทำไมมันราคาถูกจังเพราะปกติราคาของเซรั่มเนี่ยคำว่าเซรั่มเนี่ยมันก็จะเหนือกว่าครีม มันเหนือกว่าเจล มันเหนือกว่าสารสกัดทั่วไป ส่วนใหญ่เซรั่มส่วนใหญ่ก็จะเริ่มต้นกันที่นะคะห้าร้อยบาทจนถึงสี่ ห้า หก เจ็ดพันนะคะ อ่ะนะคะหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าไม่มันจะได้ผลจริงหรือไม่นะคะ หลังจากนั้นนาราก็เลยออกมาซัดเลยจ้านะคะ เราไปลองไปดูคลิปดังกล่าวกันเลยตกลงขายของหรือออกมาด่าคนคนซื้อเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็คือขายความจริงใจอ่ะไม่อยากหลอกอ่ะก็บางคนไปดราม่าร้อยสี่สิบเก้าบาทมีสารสกัดอะไรบ้างทำไมแค่นี้ทุกแบรนด์บนโลกเนี่ยก็ราคาไม่เกินร้อยหรอกไม่งั้นเจ้าของแบรนด์มันจะรวยได้ยังไงอ่ะก็เอากำไรห้าสิบบาทหกสิบบาทต่อขวดหนึ่งครีมสองหมื่นก็เลยเคยลองใช้กับเขาไหมล่ะสองหมื่นบางทีกูเห็นใช้ก็ไม่เคยเห็นผลอะไรเลยเขาขายความเป็น branding ของเขาไปเอารังนกมาจากประเทศเทือกเขามึงว่ามันไปปีนมาหรอมันไม่ปีนแบรนด์ต่างประเทศอันนี้ต่างประเทศนะพันปีมึงไปอยู่ไหนมามึงยังไม่เกิดเลยพันปีอ่ะถูกปะเอามาจากรังนกพันปีมึงนับอย่างไรมาพันปีแล้วพันปีใครเก็บให้มึงอ่ะใครเก็บรักษาไว้ถึงตอนปัจจุบันที่มันผลิตอ่ะพันปีอ่ะไม่มีร่างสาหร่ายในทะเลน้ำลึกใครไปดำให้อ่ะสาหร่ายในทะเลน้ำลึกมันไม่ใช่เหมือนพวกอัลฟาวิตามินเอาวิตามินอ่ะที่แบรนด์ไหนมีวิตามินซื้อเลยวิตามินมันหาง่ายสาหร่ายทะเลน้ำลึกลึกกี่โมงลูกหนูจะลึกกี่โมงฉลามไม่กินหนูหรอลกแกะแล้วแกะต้องคลอดกี่ตัวถึงทำครีมได้หนึ่งกระปุกอะนึกออกปะใช่เขาขาย branding เขาขายความเป็นดารา ถ้าแบรนด์ไทยมึงซื้อไปเลยวิตามินวิตามินซีมึงอ่านฉลากเลยนะวิตามินซีวิตามินบี นั่นแหละคือมีอยู่จริง
เอาถ้าเกิดอ้าวมันมีครีมอันหนึ่งอะ ยี่ห้อลาอะไรสักอย่างอะเออ เขาก็ของเขาก็เป็นสาหร่ายทะเลน้ำลึกนะ เขามาจากห้องวิจัยนะลัน จากสวิตเซอร์แลนด์นะ แล้วของนาราล่ะ เออแล้วเครื่องสำอางหลายตัวเนี่ยมันมาจากห้องวิจัยในแลบในฝรั่งเศสนะ หรือแลบในอเมริกาเนี่ย เอาเข้าใจลูกแม่เข้าใจว่ามันต้องเป็น marketing แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันต้องเป็นของจริงด้วยเพราะว่ามันจะเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภค แล้วก็หลายคนเนี่ยบางคนเนี่ยใช้เนี่ย ครีมลา สองหมื่น บางคนก็เห็นผล บางคนก็อาจจะเห็นผลน้อยลงมาหน่อยนิดนึงเพราะว่าต่างผิวพรรณก็มันไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะคะโอ้นะคะอย่าไปโจมตีแบรนด์คนอื่นเขาลูกนะคะต้องระมัดระวังเพราะว่าแบรนด์ที่มันขายอยู่ในเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยนะคะเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยนะส่วนใหญ่ทำไมคนถึงต้องซื้อแล้วก็ทำไมเขาขายกันมาสี่ ห้า หกสิบปีเพราะหนึ่งเอาเราเข้าใจมี marketing แต่ คนไอ้แบรนด์พวกนี้มันมีแลบวิจัยรันเข้าใจใช่ไหม เขามีแลบวิจัยขนาดเครื่องสำอางอะพรอย่างเงี้ย อ่ะเขาก็ยังต้องมีห้องวิจัยเลยลูกลอรีออลก็ต้องมีห้องวิจัยนะคะมันมีห้องวิจัยกันนะคะแต่ทีนี้เนี่ย ตัว ตัวแต่ละตัวเนี่ยมันผลิตขึ้นมามันก็ใช้เภสัชกร เภสัชกรนักวิทยาศาสตร์ในการคิดค้นในการค้นพบเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปว่าเขาบางคนเขาใส่จริงแต่มันมีข้อของกฎหมายกำหนดเอาไว้ว่าใส่ได้ประมาณนี้ประมาณนี้ ค่ะนะคะแล้วเกรดของการใส่เครื่องสำอางอ่ะรัน มันมีอ่ะคนเนี้ยอ่ะสมมตินะสมมติ alpha arbutin อย่างเงี้ยมันมีตั้งแต่เกรด A บวกบวกบวกจนถึงเกรด C อ่ะ อืม มันมีหมดโรงงานประเทศไทยมันมีหมดลูกนะคะ มันก็ต้องมีแลบวิจัยว่าทำมาแล้วผสมกันแล้วสารสกัดจะอยู่ได้นานไหมจะออกฤทธิ์ได้นานไหมมันจะต้องมีการทดลองภายในสัตว์ก่อนแล้วก็ถึงจะมา ทดลองภายในคนแล้วก็ต้องจดแจ้งอย. ทั้งอย.ต่างประเทศอย.ไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปโจมตีเขาลูกนะคะต้องระวังนะคะเพราะว่า มันมีห้องวิจัยมันมีการจ้างนักวิทยาศาสตร์มันมีการจ้างเภสัชกรมันมีการจ้างหมอสกินนะคะแต่ถ้าเกิดเราอยากจะแบบว่าเห็นผลเกินเครื่องสำอางเลยสมมุติเราใช้เครื่องสำอางแล้วยังไม่โดนใจทักซักเท่าไหร่คุณก็ต้องใช้เวชสำอางแล้ว เวชสำอางมันก็คือยาเลย เวชสำอางคือยาแต่ก็ต้องออกโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะ อาจจะใส่สารสกัดที่มากกว่าเครื่องสำอางที่ขายอยู่ตามท้องตลาดนะคะหรือขายตามห้างสรรพสินค้าและผลที่จะได้รับเนี่ยมันก็จะเห็นผลได้เร็วและก็ชัดเจนมากกว่าแต่เวลาหยุดใช้มันจะมีผลกระทบไหมหรือใช้ไปนานๆจะมีผลกระทบไหมอันนี้เราก็ต้องศึกษาให้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มาที่นะคะเขาเรียกว่าคนนี้ก็โดนไปในหลายคดีเลยทีเดียวนะคะอย่างคุณสามารถขอภาพขึ้นเลยหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะคะก็ตัวอ้วนๆนะคะ สมัยก่อนใครโกงที่ไหนก็จะมีสามารถนะคะกับยายนั่นน่ะจมูกแหลมๆน่ะ ชื่ออะไรนะ ยายพัดน่ะ ไปให้สัมภาษณ์เนี่ยโกงกันอย่างนั้นโกงกันอย่างนั้นโกงกันอย่างนี้โกงกันอย่างงู้นโกงกันอย่างนี้ก็อธิบายวิธีขั้นตอนของการโกงเล่าตั้งแต่แชร์แม่ชะม้อยมานะคะจนมาถึงตัวเองนะคะล่าสุดนะคะคุณแม่ของน้องสามารถนะคะเผยสามารถจะประกาศอดข้าวในเรือนจำนะคะอันนี้คดีหนึ่งหนึ่งสองเหรอ ใช่เหรอเขาบอกว่าคุณแม่นะคะของสามารถนะคะให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนว่านะคะตนขอเป็นตัวแทนของน้องสามารถนะคะที่เป็นลูกชายของตนที่ได้ล่วงเกินผู้ที่มีอำนาจนะคะคนในฐานะแม่ขอเป็นตัวแทนกราบขอขมาขออโหสิกรรมอย่าได้ถือสาเอาความผิดลูกชายของตนเองเลยนะคะตนอยากจะให้เขาได้กลับมาเล่นการเมืองโอ้โหคุณแม่ยังมาเล่นอีกเหรอ แต่แม่สามารถกับแม่หน้าเหมือนกันเลยเนาะหน้าคล้ายๆกันนะคะแสดงว่าสามารถเป็นคนวาสนาดีนะคะ เล่นการเมืองช่วยประเทศชาตินะคะโอ้ก็ต้องช่วยประเทศชาติด้วยนะแม่นะแล้วก็ขอขอบคุณศาลอาญาที่ยังมีความเป็นธรรมให้ตนได้ประกันตัวออกมาสู้คดีหลักทรัพย์ในการประกันตัว ห้าแสน บาทขาดตัวนะคะตนจะขอสู้คดีจนถึงที่สุดนะคะทางด้านคุณแม่ของนายสามารถก็ยังกล่าวอีกต่อไปว่านายสามารถบอกว่าจะอดข้าวประท้วงนะคะเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมอยู่ในเรือนจำดีค่ะคุณแม่จะได้ผอมจะได้ไม่เป็นความดันค่ะตอนอยู่ใน ดี เอส ไอ นายสามารถก็ไม่ได้กินอะไรเลยตนเป็นห่วงนะคะได้ห้ามปรามไปบ้างแล้วนะคะก็ลดน้ำหนักก็ดีค่ะ กินเยอะก็อ้วนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถถ้าผอมอาจจะหล่อก็ได้นะคะเออนะคะเพราะลงพุงแล้วนะคะใส่สูทแล้วกลมบลิกเลยนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะก็ถือว่าถ้าเกิดเราก็เขายังตกเป็นแค่ผู้ต้องหาเนาะก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคดีของอะไรนะ ดิไอคอน ดิไอคอน ใช่ไหม ดิไอคอน นะคะตอนนี้โดนกันทั่วหน้านะคะทุกทิศทุกทางทั่วไทยกันเลยทีเดียวค่ะนะคะเวลาหมดแล้วค่ะพี่เต๋าพร้อมอาทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ